ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้าเรา มารวมกัน พัฒนา หมู่บ้านของเราและก็ พี่น้องทุกๆคนก็มารวมกันพัฒนากุโบนะครับลองมาติดตามกันดูนะครับว่าการพัฒนากุโบของเราจะวันนี้จะ ไปถึง ขั้นอันดับไหนนะครับลองมาติดตามกันดูนะครับ ไป วันนี้โต๊ะครูก็มานะครับ เรามาดูนะครับท่านผู้ชม พัฒนากุโบนะครับ ที่ใหญ่ อ๋อ ครับ โอ้ โอเค นี่นะครับท่านผู้ชม พักเหนื่อยนะครับพักเหนื่อยก็ให้น้องๆมาถางแล้วก็ผมก็มา ลงคลิปนะครับวันนี้ เรามาร่วมกันพัฒนา หมู่บ้านนะครับ ได้อาณาเขตของครับโอ้ได้เห็ดแล้วนะครับ วันนี้ตกครูก็มานะครับ อ่าตกครูก็มาเลยนะครับวันนี้มาเองเลยนะครับพัฒนา ครับ พัฒนาหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม อาณาเขตของ กุโบ นะครับวันนี้มาร่วมกันมาร่วมกัน เพื่อหมู่บ้านของเรานะครับท่านผู้ชม
อำนาจchanel
โอ้ยโอ้โห เออไม่ทำดำตานะ เออ เออ ฮะ กับท่านผู้ชมเอาไม้นะครับเอาไม้ไปทำดำจอบนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวกลับไปใกล้อีกดูครับท่านผู้ชม
นะครับ ตะตะตะ มานี่
ลูกแป้ง
ตอนนี้มาหยุดพักดื่มน้ำนะครับ ดื่มน้ำก็ช่วงนี้ อ่าก็เราพัฒนาไปได้เกือบครึ่งแล้วครับท่านผู้ชม เกินครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ มาลุยกันต่ออ่าพักดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยครับอ่าจอบก็มากันหลายๆคนนะครับวันนี้
ชอบมือป่า
ครับโอเคมาดิ นี่ นี่พื้นที่กุโบนะครับท่านผู้ชม ไหนเลยเต้ได้เลยอ่ะโอ้โหได้แล้วนะครับหยกแป้งนะหยกพอสดๆนะครับเอาไปแกงแกงหอย โอเค คั่ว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 หอย <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พัฒนา กุโบนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ครับขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ